สาธุค่ะ หลวงตาค่ะ อันนี้เป็นคำถามเขาบอกว่าเขาอยากทำบุญนะคะแล้วก็โอนเข้าบัญชีของหลวงตาม้าทุกโครงการ จะต้องโอนเข้าบัญชีไหนคะ ไทยพาณิชย์ไหมคะ กสิกรไหมคะ
ก็อยากทำบุญไม่ยากอะไรก็สวดมนต์ก็คือบุญเข้าแล้ว จิตสว่างไอ้ที่เข้าบัญชีนั่นคือทาน
อ๋อ ทาน เป็นหนึ่งในสิบที่หลวงตาพูดบ่อยๆ
ใช่สวดมนต์บารมีสิบนั่นน่ะ สามสิบนั่นน่ะนะโมพุทธายะ พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
อืม
องค์องค์องค์สุดท้ายยังอยู่เลย ใช่ไหมโอ้สว่างอ่ะ
หลวงตาขาเป็นคนที่สวดมนต์แล้วเพิ่งมาเจอบทจักรพรรดินะคะเราจะสวดบทอื่นด้วยได้ไหมคะแล้วต้องสวดบทไหนก่อนหลังคะ
สวดได้ทุกบทน่ะ เหมือนกัน สวดให้ถึงก็แล้วกัน
อืม
เหมือนร้องเพลงแล้วเพลินนะอย่างนั้นแหละ ที่ร้องเพลงก็ไม่เพลินเลยล่ะ
ค่ะ อืม
เพลงเศร้าก็เศร้าเลยอ่ะ แต่ถ้าสวดมนต์จะให้เพลินก็ต้องสวดบ่อยๆนะ
แสดงว่าสวดมนต์ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรากำลังจะสวดว่าอะไรแต่ขึ้นอยู่กับว่าใจเราเพลินหรือเบาในตอนสวดไหมแค่นั้นเอง
ถูก ถ้ามันเพลินเรื่อยๆน่ะนั่นคือความหมายของบทสวด ความรู้สึกเข้าไปในพุทธมนต์จะเป็นบทไหนก็เหมือนกัน ความหมายคือพลังงาน ที่จะต้องเอามาเป็นประโยชน์อะ เหมือนเข้าไปถึงพุทโธแหละ เข้าสุดๆคือไม่เกิดอะ
ค่ะ
เอาก็ถูกแล้วไง
จิตที่เข้าไปอยู่กับคำว่าจักรพรรดิเนี่ย
อ้าวโอ้โหจักรพรรดิจนเหรอ
โอ้อย่างอย่างแรกเลยคือรวย
เออ จักรพรรดิต้องเข้าใจแล้วนะตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมนะ มาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้านะ ไม่มีองค์ไหนเอาไปแต่ทุกองค์ผ่านการเป็นจักรพรรดิมาทุกองค์ไม่รู้กี่รอบ องค์ปัจจุบันนี่ ถ้าไม่บวชก็เป็นนะฮะ กำลังจะขึ้นมาด้วย แต่ท่านบวชก่อน ท่านก็เลยไม่เกิด ถ้าเป็น ถ้าเป็นจักรพรรดิท่านก็ยังเกิดต่ออีกนะ นี่คือสมบัติกลางๆในโลกมนุษย์เนี่ย พิสูจน์ได้ด้วยนะ พุทธศาสนาพิสูจน์ได้ทุกเรื่อง พิสูจน์ได้ยังไง ฝึกนี่แหละ สวดมนต์นี่แหละฝึกกรรมฐานและฝึกจิตนี่แหละ
โหถ้าสรุปตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะคะสิ่งที่เราต้องทำคือพยายามดึงใจเรากลับมาอยู่กับการ พิจารณาตัวเองให้ได้
ถูก
ถ้ารู้ว่ามันไม่ดีรีบวิ่งเข้าไปเกาะหลวงปู่
ถูก
นะคะเจอสิ่งไม่ดีก็เกาะหลวงปู่ให้หนึบ
ถูก
แล้วก็กัดลิ้นพยายามอย่าโกรธอย่าเกลียดอะไร
ถูก
โอ้
พยายามพยายาม อย่าไปทับทำร้ายตัวเอง อย่าไปทำร้ายธาตุขันธ์อย่าไปทำร้ายรูป
ค่ะ
ดินน้ำไฟลมที่ตัวเองเนี่ยควบคุมอยู่
พยายามอย่าไปประมาทจงระมัดระวังในขั้วอารมณ์
ถูกต้อง
โอ้
พยายามสวด
ค่ะ
พยายามเข้าใจว่าเอ๊ะสวดแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ เวลาเราสวดมนต์มันสว่างอยู่แล้วจิตเรา เวลาเราโกรธเราก็ไปยักแล้วนะ
ค่ะ โอ้
ใช่ไหมแล้วเวลาหงุดหงิดล่ะ เออ เป็นอะไรอ่ะเวลาคิดมากอ่ะก็ปวดหัวนะ
ค่ะ
แปรปรวนทุกส่วนร่างกายแปรปรวนหมดเลย
จริงๆอ๋อ
ทำร้ายตัวเองชัดๆอ่ะ
นี่คือการทำร้ายตัวเองเราเป็นคนน่ารักก็ได้น่ายักษ์ก็ได้
ถูก
นะคะทุกครั้งที่หน้ายักษ์หลวงปู่ก็ไม่มาเสกปิ๊งปิ๊งให้
ท่านไม่มาเราก็มันคนละคลื่น
ค่ะ อ๋อ
ความดีความไม่ดีที่เราอยู่ที่เราไหมเวลาเรานึกถึงดีอ่ะสิ่งที่ไม่ดีมันมาได้ไหม
ก็ไม่ค่อยมา
ไม่มา ก็ถูกแล้วไง
ค่ะ โอ้ ความคิดเนี่ยเป็นตัวกำหนดชีวิต
ถูก
นะคะ
ความคิดการกระทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
มโนกรรม ค่ะ
จะดีหรือไม่ดีนะ
ส่วนใหญ่
คือเราเป็นตัวบันทึก
ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยกรรมก็เข้าทั้งวจีทั้งมโนทั้งกายะ
ถูก
ดังนั้นหลวงตัวหลวงตาก็เลยบอกว่าอ่ะมา
ถ้าเราฝึกจริงๆเรากำหนดชีวิตเราได้ด้วย รู้ด้วยนะพรุ่งนี้จะมีอะไรเรื่องเรื่องเราชีวิตของเราเนี่ย เพราะพรุ่งนี้มันมาจากเมื่อวานมาจากวันนี้มันก็เป็นพรุ่งนี้ไง ปัจจุบันมันมาจากอดีตใช่ไหมล่ะการกระทำปัจจุบันมันคืออนาคตไงมันก็เวียนไปวัฏจักรวัฏวนนะนะ มันวนไปสิ้นสุดตรงไหนอ่ะ
ค่ะ
สิ้นสุดคือไม่เกิดนะ
ค่ะ
คือไม่เกิดกับสิ้นสุดแล้วไง ถ้ายังเกิดก็ยังอยู่งั้นอ่ะเกิดโดยกรรม
อืม
เอาก็ถูกแล้ว ไม่เห็นต้องคิดยากเลย ถ้าเขาสวดมนต์ภาวนาคนโบราณนะคนโบราณสมัยเด็กๆปู่ย่าตาทวดนะ ยิ่งคนเฒ่าผู้หญิงนี่นะ สมัยนะเขาไหว้พระสวดมนต์นะก่อนนอนน่ะ เขาทำพระเช้าวัดเย็นนะเวลาเขาตายเป็นไงรู้ป่ะเขานอนยิ้มนะ ส่วนผู้ชายส่วนมากกับปาณาติบาตเยอะ เพราะต้องเลี้ยงครอบครัวบางคนเนี่ยเวลาตายเนี่ยเขาจะดิ้นเนี่ยไม่อยากออกมันดิ้นเลยนะ ยุคนี้ยังดีอ่ะมียาฉีดไม่ให้ดิ้นนะสมัยหลวงตาเนี่ยโหยร้องเลยอ่ะไม่มีโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
ร้องจนตายอ่ะ
ใช่ค่ะสมัยนี้มียาฉีดเพราะหนูก็ฉีดให้แม่หนู จนกู๊ดบายไปเลยอะค่ะ
ไม่ต้องกลัวตายแน่นอนอ่ะฝึกไว้เถอะ อ้าว
หลวงตาค่ะ
อย่าเกิดหรือไม่เกิดเรื่องของเราแล้วเราฝึกไว้แล้วเนี่ย
ขอแอบย้อนกลับมาตรงนี้ค่ะที่หลวงตาบอกว่าจักรพรรดิเนี่ยไม่มีจน จริงๆถ้าสมมุติเราสวดบทนู้นบทนี้บทนั้นแต่จักรพรรดิเนี่ยคำว่าไม่จนอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าจริงๆเราสวดได้จริงคือมันรวยใจสวยรวยความสุข อย่างเงี้ยเหรอ
เราสวดพลังงานที่ดีที่ที่มากที่สุดมาที่เรานะใครได้รับ ไม่ใช่มนุษย์นะ ภูมิที่ตกค้างนะ ภูมิมันมาจากคนนะ
ค่ะ
คนมันตายเป็นผีใช่ไหมเออมันได้บุญเนี่ยมันไม่บอกญาติมันมา หาเรามันเป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ไหม
แสดงว่าการแผ่ให้ภูมิเนี่ยมันดูง่ายเพราะว่าสวดปุ๊บเราก็นึกภูมิน้อมมาอยู่แล้ว
ใช่
คราวนี้ปัญหาค่ะอยากสวด
อย่ากลัวกันแล้วกัน
อ๋อ
ส่วนมากคนกลัว บางคนบอกอย่าไปสวดนะบนนี้ผีแน่นอนแน่นอนฮะผีแน่นอนผีมาแน่นอน
ค่ะ
เพราะหลวงตาสวดแต่ครั้งแรกแล้ว อยู่กับหลวงปู่ครั้งแรกแล้ว ไปที่ไหนก็เจอผี เดินมืดๆบางทีก็ข้างหลังมั่งข้างหน้ามั่งความรู้สึกจะไม่เห็นนะไม่ได้เห็น แต่มันเป็นความรู้สึกเวลาเราสวดคนเดียวมืดๆเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกมีคนมาสวดกับเราโอ้โหภูมิใจนะจ๊ะ แสดงว่า บทนี้มีพลังงาน ถ้างั้นเขาจะมาสวดกับเราทำไมอ่ะ
อืม
เขาต้องได้ผลแห่งการสวด ที่เราสวด
หลวงตาบอกผีแน่นอนนะจ๊ะแสดงว่าใครก็ตามที่สัมผัสอะไรแปลกๆได้เข้าถึงคลื่นบทสวดแล้ว
โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกนั่นนะคือเพื่อนเรา
ค่ะ ค่ะ
สนิทด้วยนะ นึกอะไรก็ได้ ลองนึกดิคนสัมผัสได้อย่างนั้นน่ะ นึกแหละพอนึกมัน ทำได้มันก็จะทำให้
อ๋อ
มันอยู่ที่เขามี มีหรือไม่มีเนี่ยถ้าเขามีกำลังพอที่จะทำได้เขาทำให้ทันที ผลประโยชน์ร่วมกัน
อ๋อ ที่หลวง
ผม
อ๋อที่หลวงตาเคยบอกว่าใครก็ตามได้รับบุญนี้ไปมีกำลังแล้วให้กลับมาเกื้อกูลกัน
ถูกการเป็นว่าใจเกิดต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะจ๊ะคุณเกิดคนเดียวไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
ฉันก็เกิดคนเดียวไม่ได้ก็ต้องมีพวกไง
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีพวก เวลาจะตายก็หาพวกเข้าท้องหายากแล้ว
คราวนี้ฟังดูแล้วเนี่ยแผ่ให้ภูมิเนี่ยไม่ยากหลายๆคนนะคะมีความรู้สึกว่าอยากจะแผ่ให้เจ้านายไม่ด่าเราไม่บ่นเราไม่ให้แม่สัก
แผ่ให้เขาไม่ได้เจ้านายแผ่ วิญญาณแถวนั้นที่ใหญ่แถวนั้น วิญญาณที่ใหญ่กว่าเจ้านายแถวนั้น
โอ้ฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้ได้แน่ๆว่าคนที่จะมาเป็นพวกเราคือเทวดาภพภูมิวิญญาณ
แถวนั้นแหละ
อ๋อ
มาบุญกับฉันนะ ปกป้องรักฉันด้วยนะอย่าให้นายด่าฉันนะ
อ๋อเทคนิค
เอาทุกปีต้อง ให้
โบนัสนะ
ขึ้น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  อย่าขาดฉันนะจ๊ะอะไรประมาณนี้
ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
อืม เสร็จแล้วก็ไปเอาบุญกับหลวงปู่กับหลวงตาโน่นนะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าจุดใหญ่ใจความอยากแผ่ให้ลูกไม่ดื้ออยากแผ่ให้แฟน
ต้องแผ่ให้เทวดาแถวนั้นเขาดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือ
อ๋อ
อยู่
เทวดารอบๆตัวลูกกับแฟนกับเจ้านาย
แถวนั้นอ่ะอย่างน้อยๆก็มี
แถวนั้น
ลุกเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดาหรือนาคครุฑยักษ์กุมพันธ์พวกเนี้ยอยู่ใกล้เราสุดเลย ช่วยเราได้เลย ยิ่งแถวเนี้ยนาคเนี่ยบอกได้เลย
ค่ะเพราะนาคจะใกล้ชิดกับคนก็บอกคุณคุณนาคเจ้าคะมาเอาบุญด้วยกัน
บอกอะไรนะคุณนาคแถวเนี้ย ช่วยดูแลลูกลูกฉันหน่อยอะไรประมาณนี้
ค่ะ
มาบุญกับฉันนะ
ค่ะพอเราบอกว่ามาเอาบุญกับเราเราก็เป็นนกต่อนะหลวงปู่เจ้าคะเอาบุญของหลวงปู่มาให้คุณนาคคุณนาคเจ้าคะกลับมาดูแลเรา
นี่ฉลาดขึ้นนะ
อ๋อ
ท่านเป็นโพธิสัตว์นะ ท่านช่วยเราได้
ค่ะ ค่ะกว่าอ่า หลวงตาเล่าอีกก็ได้นะคะ
อ้าวก็ถามมาดิ ใครอยากถามอะไรยกมือ
อ่ามีมีอ่า
อ้าว
เดินไมค์เลยไหมคะให้เขาถามเลยเนาะหลวงตา
ได้ถามได้ทุกเรื่อง
เรียนเชิญ
ยกเว้นหวย
เรียนเชิญตรงนี้ไหมคะ โอเค
วิญญาณเพื่อนเราไงญาติเราไงคนรู้จักเราไงซีเราไง ดังนั้นเราเข้าบ้านเขาได้ไง ถ้าวิญญาณธรรมดาเขาไม่ปูเสือให้เราหรอก
อ๋อ ค่ะ
มันต้องซีเราแน่นอน นึกสินึกมีอะไรพอจะช่วยได้ก็ช่วยนะจ๊ะ อย่าให้ขัดสนนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ยบอกเขาพอจะช่วยเราได้ก็ช่วยนะนะแล้วมาบุญกับเราตลอดไป
หลวงตาขาอย่างวิญญาณนี้เขาต้องปูเสื่อทุกคนไหมคะ
มันอยู่ที่ความเคยชินของเขา
ของเขา
ตอนเป็นมนุษย์
เรื่องของวิญญาณที่มาหาเราเนี่ยค่ะหลวงตาเคยพูดอยู่เสมอว่าเขาต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา
ไม่เกี่ยวก็คือเป็นญาติเราอ่ะไม่ญาติเราคือ แถวนั้น
อ๋อ
เขาอยู่แถวนั้นไงเข้าใจไหมอย่างจาตุมพวกเนี้ยอย่างลุกเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดาพวกเนี้ย แล้วก็พวกนาคพวกครุฑ พวกกุมพัน
ค่ะ
พวกยักษ์อะไรพวกนี้มันอยู่ใกล้มนุษย์ที่สุดละ
อืมอย่างนี้แสดงว่าน้องเขาก็สวดมนต์จนมีแสงสว่างก็เลยทำให้ภูมิเนี่ยมาเอาบุญ
ก็ถูก ถูก ถูก
แล้วคนที่ไม่เห็นผีไม่เห็นอะไรเนี่ยเขามีความสว่างไหมคะหลวงตา
ไม่เห็นก็สว่างถ้าสวด
อ๋อ
ถ้าสวดไปเรื่อยๆอยากเห็นไหมล่ะ ไม่ยากหรอก
อืม
มืดๆตีสองตีสามอ่ะไปนั่งริมนิ่มนี่ก็ได้
ค่ะ
ริมฝั่งเนี่ยริมฝั่งแม่โขงเนี่ย
ริมฝั่งโขง
เออพี่นาคมีจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่เคยเห็นเลย มาสวดมนต์ด้วยกันกันแล้วกันจุดเทียนนะ ไปคนเดียวนะ
ว่าจะชวนพี่โอพี่ยาวไปด้วย
โอ้ย
เขาสายสัพเพเจ้าค่ะ
อย่าวิ่งนะ
ค่ะ อืม คือจริงๆหลวงตากำลังจะบอกว่าทุกครั้งที่สวดที่ใจเราเข้าสู่คลื่นน่ะไม่มีไม่ไม่ ไม่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครมาเอาบุญ
ไม่มีฮะ
ส่วนใหญ่มาแน่ๆค่ะ
แน่ๆฮะ มาแน่ๆถ้ามีแถวนั้น
โอ้ย ความสว่างของใจเราก็คือเราเพลินเราสบาย
ความสว่างของใจเราคือถ้าเพลิน ถ้าสวดแล้วเพลินมันสว่างมากอะ แล้วบุญเราอีกอะในอดีตอะ ที่สะสมไว้อะ มาด้วยนะ
อืม ฉะนั้นพอหลับตาแล้วนึกภาพตามมันมีแต่คลื่นดีๆไหลเข้ามา
ถูก
ตัวเราเนี่ยแหละจะเป็นกำหนดว่าเราจะรู้หรือไม่รู้เราจะทำหรือไม่ท
คนมีบุญ
ำค่ะ
นี่เราเรียกว่าคนมีบุญเอ้า
คนมีบุญ อืม
คนมีบุญก็ต้องบันทึกบุญไง
ค่ะ คนเติมบุญคนมีบุญคนแผ่บุญ
อืม ก็เมื่อคืนที่เราพูดแล้วบุญน้ำไหลอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เล่าอีกทีค่ะ
บุญน้ำไหลคือเราสวดมนต์เราอารมณ์ดีมันก็ไหลเข้าตลอด ไหลเข้ามาทางไหนบุญที่เราทำในอดีตเนี่ย ตั้งแต่ชาติที่แล้วยังมีเลย ชาติที่แล้ว ไม่มีใครไป ไม่สร้างพระธาตุพนมหรอก
อืม
ถ้าเกิดแถวเนี้ย ตอนนี้ยังได้บุญอยู่เลย เพราะท่านยังอยู่
ที่ ที่พระธาตุพนมมีบุญอยู่แต่จะเอาบุญนั้นให้ไหลเข้า
ใช่ มันไหลเข้ามาน่ะ ถ้าสวดมนต์หรืออารมณ์ดีนะถ้าอารมณ์หงุดหงิด ฆ่าบุญตัวเองละ ไม่มาบันทึกหงุดหงิดเข้าไป
อ๋อพอหนูหงุดหงิดอ่ะ
มันไหลไหมล่ะบุญมันไหลไหม
ไม่มา บุญก็ยังอยู่ที่พระธาตุพนมแต่ไม่ฟื้บเข้ามาที่ใจหนู
ถูก ไม่มา
อ๋อ
เพราะอารมณ์ไม่ดีไง
อย่างนั้นแสดงว่าคนที่อารมณ์ดีทั้งหลายแค่เขานึกถึงพระธาตุพนมบุญที่พระธาตุพนมก็มา
มา ขอให้นึกเถอะ
อา อ๋อ อย่างนั้นถ้าอารมณ์ดีนึกถึงหลวงตาหลวงปู่หลวงตาก็มาที่หนู
ขอให้นึกอะ มา
ค่ะ
บุญที่ข้าพเจ้าสร้างในอดีตเนี่ย มันมาทุกลมหายใจเข้าออกนะถ้าอารมณ์ดี
โอ้อย่างเงี้ย
ตอนสวดมนต์
ค่ะ ปัญหาใหญ่คือจะทำยังไงให้เราไม่ประมาทในอารมณ์
ถูกมีหลวงพ่อท่าน ท่าน บอกอยู่ครั้งหนึ่งนะครั้งหรือสองครั้งนะ ตอนนั้น ท่านพูดมีคนนั่งหลายคนนะฮะ ท่านบอก ข้าเสียดายบุญพวกเองนี่แหละ เองทำบุญมาเด็กๆเพราะปกติ ก็ทำมาแต่เด็กอยู่แล้วล่ะใช่ไหมล่ะ เองชอบอารมณ์หงุดหงิดชอบอารมณ์เสีย แล้วบุญมันก็ตัดเป็น ครั้งๆไปที่มันเสีย อย่างข้านี่ท่านบอกอารมณ์ข้าเสียแม้แต่วินาทีหนึ่งนะ ปริมาณของบุญที่ข้าสร้างไว้ในโลกเนี่ย เป็นกัปเลยท่านบอก เสียเป็นกัปอะ
ค่ะ
ลองคิดดูดิ
โอ้
โอ้
เข้ากับคำถามนี้เลยค่ะมีบอกว่าหลวงปู่ไม่ยอมอารมณ์เสียใช่ไหมคะมันจะมีคนนะคะเขาถามเข้ามานะคะหลายๆคนบอกว่าตั้งสัจจะกับหลวงปู่ว่าจะสวดร้อยแปดจบแต่บางวันง่วงบ้างงานยุ่งบ้างสวดไม่ครบหลวงปู่จะโกรธไหมคะ
ทำไมไม่อธิษฐานน้อยๆไปหามากล่ะ
อ๋อ
อธิษฐานใหม่
อืม
หลวงปู่หนูผิดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
หนูใจจะขาด <laughs> ไปไม่ทันนะ <laughs> ขออธิษฐานใหม่ก็แล้วกัน
ค่ะ
อธิษฐานให้น้อยลงลงมาหน่อย
อย่างนี้ถ้าอธิษฐานแบบว่าเจ้าเล่ห์หน่อยหนูก็บอกว่าหนูจะไม่ดื้อไม่ซนสวดมนต์ทุกวันหนึ่งจบก็คือสวด
ถูก
แล้วก็ถ้าจะได้มากกว่านั้นหลวงปู่คะเป็นโบนัสนะคะก็ได้อยู่นะคะ
ถูกถูก
อ๋อ แสดงว่าหลวงตาพูดตรงนี้นึกภาพเลยค่ะว่าร้อยแปดเนี่ยมันเกินกำลังของหนู
ใช่
เราต้องรู้จักกำลังของตัวเอง
ถูก มีหลายคนที่ไปที่ถ้ำ จะเอาปัญหาเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรเนี่ยอธิษฐานเป็นพันเลยวันหนึ่งอะ เครื่องนับไปด้วยแต่ไม่ต้องทำอะไรหรอก
อ๋อ
กินก็ยังนับอยู่เลย ไล่เลยไล่เลยไม่ได้อะไรมากนะ ได้ปริมาณ
เพราะว่าพอหลับตาใช่
ไม่ได้คุณภาพ
ปริมาณกับคุณภาพ
ใช่
แสดงว่าคุณภาพเนี่ยคือสิ่งที่ทรงพลังมากยิ่งกว่า
ไปที่ไหนนึกถึงจักรพรรดินึกถึงหลวงปู่ก็สวดนะโมพุทธสว่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แผ่ไปตามถนนหนทาง
ค่ะ
นี่คือ สิ่งที่จะได้รับมากกว่า เพราะวิญญาณพวกนั้นมีทุกข์นะ บางวิญญาณนะบางวิญญาณนั้นไปไหนไม่ได้หรอก
อืม
มันตายตรงนั้นแหละมันเป็นทุกข์ตรงนั้น ไม่ใช่เขาจะไปได้ทั่วนะไม่ใช่
อุ้ยพอหลวงตาพูดอย่างเงี้ยระหว่างสวดมากๆกับมีประโยชน์มากๆเราก็เอาเป็นว่าจริงๆเราประคองใจให้อยู่กับหลวงปู่ให้ได้แล้วก็ขอบารมีท่านมานั่งแผ่ไปแจกบุญไปเพื่อที่จะเอาพวกกลับมาสนับสนุนดีกว่าสิคะ
ไม่รู้นะหลวงพ่อท่านอธิบายว่า ถ้าอธิษฐานกับท่านเรื่องอะไรก็ตาม ท่านให้สวดมนต์ อธิษฐานท่านน่ะหนูจะสวดมนต์
การสวดมนต์เนี่ยเราเป็นเป็นคนที่มีประโยชน์กับตัวเองแล้ว
ใช่ มีคนถามเอาสวดมนต์แล้วมันจะเอาคืนหลวงหลวงปู่ได้ยังไง
ค่ะ
ท่านบอก ข้าไม่เอาคืนหรอก แต่องค์เองสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยเองจะเกิดความเคยชิน ความเคยชินของเองเนี่ยเองสวดทุกครั้งสว่างทุกครั้งสวดทุกครั้งสว่างทุกครั้งมันชินไปเรื่อยๆนะอารมณ์เสียในอนาคตมันจะไม่มีมันจะไม่รับ มันจะชีวิตจะเป็นบวก บวกทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงที่เห็นนะตลอดชีวิตเอง เองเป็นผู้มีประโยชน์ในชาตินี้ชาติข้างหน้าเองก็เป็นประโยชน์เพราะเองบันทึกไว้แล้วท่านบอก
อืม
มันยาวไกลท่านบอกท่านข้าไม่ต้องการอะไรเอง ต้องการให้เองเป็นคนดีในปัจจุบันและอนาคต เป็นคนเข้าใจในเรื่องของ พุทธ พุทธศาสนา
คนพอฟังแล้วใช่ไหมคะคนดีของหลวงปู่คือคนที่มีเมตตาต่อตัวเอง
ถูก
แล้วจะได้เอาเมตตาตรงเนี้ยไปแจกจ่ายหลวงตาขาขยายคำว่าเมตตาตัวเองที่หลวงตาพูดบ่อยๆหน่อยสิคะ
ก็เมตตาตัวเองก็คือ คืออารมณ์ไม่เสียไงคนจะอารมณ์ไม่เสียได้ก็ต้องฝึกไง ฝึกให้เข้าใจสมัยที่หลวงตาฝึกใหม่ๆนะท่านก็บอกให้เองไปไหนเองให้แผ่
อืม
เองต้องไม่สนใจละแผ่มันจะได้ไม่ได้
ค่ะ
แต่เองนั้นได้ทุกครั้งที่แผ่ ได้เมตตา
ค่ะ
เช่นก็ไม่เมตตาเองจะไม่แผ่
อืม
ถ้าเองแผ่บ่อยๆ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 หลายวันหลายเดือนหลายปีเนี่ย เองจะเข้าใจว่าแผ่แล้วมันได้หรือไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะเองแผ่ทุกครั้งเองนึกถึงข้านึกถึงจักรพรรดิ นึกถึงบารมี ทุกองค์นั่นแหละ ที่ท่านต้องการ บุญต้องการฝากการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งกันและกัน
ค่ะ